ก็คือบิด มันจะเปิดด้านที่มีจุกยางมาให้ เราเห็นว่ามียางแต่ข้างในคือเข็มนะครับ คมๆเลย อ่าเราก็จะเอามาใส่กับ holder แบบนี้ วิธีก็คือว่าเดี๋ยวกดออก เราเอา holder มันจะมีรูเล็ก แล้วก็รูกว้างๆรูกว้างเอาไว้สอด tube เข้าไป รูเล็กก็จะเป็นเกลียวๆเราก็เอาใส่เข้าไป แล้วก็บิดบิดนิดเดียวปุ๊บจะเริ่มรู้สึกว่าฝืดก็คือพอละไม่ต้องบิดเข้าไปมากเกินไป เราก็จะปลดปลอกเข็มด้านนี้เพื่อเจาะใช่ไหมครับจะเห็นว่าตรงนี้มีจุดอยู่ เราจะหงายจุดขึ้นเพราะว่าจุดมันจะอยู่ตรงกับหน้าตัดเข็ม เวลาไปเจาะที่วอร์ดตอนเช้าปุ๊บแล้วแสงไม่ค่อยสว่างเราดูตรงจุดนี้เป็นไกด์ช่วยบอกได้ว่าอ๋อตอนนี้คือหน้าตัดเข็มที่หงายขึ้นละ
อืมจุดขาว
อ่าใช่ครับ เราก็ปลดออกตรงๆอย่างนี้ครับ แล้วก็จับตามที่เราถนัดนะครับผมก็จับแบบนี้ใช้สองสามนิ้วจับ แล้วก็อ่าตามแนวเส้นไปนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีช่องอยู่ ซึ่งตรงนี้ไม่มีอะไร แต่ถ้ามีเลือดเลือดก็จะวิ่งเข้ามาให้เรามองเห็นได้
ๆ
อ่าโอเคครับ เข้ามาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเลยเพราะว่า pressure ข้างในเนี่ยมันน้อย อ่าใช่จะเห็นสีแดงเข้ามาตรงนี้ครับ เราก็ผมก็จะพลิกมือให้นิ่งไว้นะครับ หยิบ tube อ่าอันนี้อันเก่าแล้ว หยิบ tube อย่างนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นท่าเหมือนฉีดยา ก็คือดันตูดแล้วก็เกี่ยวฐานเอาไว้ อย่างนี้ แล้วก็ให้มันดูด แต่มันไม่ดูดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอแทงใหม่นะครับ
เหมือน pressure